เฮ้ยเมื่อกี้คางชื่อใครวะพี่
ชื่อชื่อเตะชื่อเตะ
ฮะ
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไม่ได้ยิน
ขอฟังใหม่ขอฟังใหม่ได้ไหมขอฟังใหม่ได้ไหม
โอ้ยกูเหมื่อย
เอาฟังใหม่ฟังใหม่สิ
ขอฟังใหม่ขอฟังใหม่
เตะเอ้ยเตะจ๋า เตะจ๋า ไป โอ๊ยไป ไปเบาๆเหรอเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่พี่
เออ
พอก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้คางคางชื่อใครกันแน่
เออ เออ
พอก่อน
เมื่อกี้คางชื่อใครอ่ะ
ชื่อเตะ
ไม่ผมบอกให้คางชื่อเต้นะทำไมไม่แปลเลยปอปาปอปา
เอ้าเตะพี่ขางชื่อเตะนะ
เอาใหม่สิ
เตะจ๋า เตะจ๋า โอ๊ยไป ไป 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 ไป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 
เฮ้ย ถ้าปลายแรงขนาดนี้กูบอกเลยมดลูกฉีกว่ะ
หน้ามันเหลืองมาแล้วพอแล้ว
โอ้
อ่ะทำไมพี่ปายไม่ขึ้นมา พี่ปาย
นู่นนู่น
เฮ้ย เอาหวอ